ตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง กำลังฟื้นตัว ท่านจักรพรรดิปีศาจเราฆ่าลินมอยู่ไม่ได้ คราวนี้พวกเจ้าทำได้ดีแล้ว เขาหนีเข้าไปในเมืองโบราณเซนเซีย ควบคุมหอคอยสายฟ้าโบราณ พวกเจ้าฆ่าไม่ได้ก็ไม่แปลก ท่านจักรพรรดิปีศาจ พวกเราจะหาโอกาสอีกครั้ง และจะทำตามคำสั่งท่านให้สำเร็จ ไปได้ หอคอยสายฟ้าโบราณ อัศนีพิฆาตเทพ เขาแค่เลเวล ห้าสิบสาม ทำไมถึงใช้อัศนีพิฆาตเทพได้ หรือว่าเขาได้รับสืบทอดจากเทพสายฟ้า เทพนิพนธ์ลิน ช่วงนี้ท่านอยู่แต่ในเมืองโบราณดีกว่านะครับ เมื่อหอคอยสายฟ้าโบราณยอมรับท่านแล้ว ก็ไม่มีใครกล้าจ้องมองอักขระดั้งเดิมของท่านได้อีก ฉันเองก็คิดแบบนั้น ครั้งนี้ต้องขอบคุณความช่วยเหลือจากเมืองโบราณ ที่ทำให้ฉันรอดมาได้วุดหวิด สิ้นสุดระยะเวลาทดสอบ สิบ วัน ได้รับทักษะอักขระดั้งเดิม รวบรวมพลัง รวบรวมพลังจากวัตถุอัญเชิญที่กำหนด สืบทอดทักษะทั้งหมดของวัตถุอัญเชิญ และประสานคุณสมบัติบางส่วนของวัตถุอัญเชิญ ระยะเวลาต่อเนื่อง ห้า นาที คูลดาวน์ หกสิบ วินาที สามารถสืบทอดทักษะวัตถุอัญเชิญ และประสานคุณสมบัติได้ด้วยหรอ นั่นก็หมายความว่าฉันใช้ทักษะของโครงกระดูกได้นะสิ ฉันต้องลองดูว่าทักษะรวบรวมพลังนี้มีผลเป็นยังไง เทพนิพนธ์ลินออกจากเมืองแล้ว ดูเหมือนว่าการประสานอักขระดั้งเดิมของเทพนิพนธ์ลินจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว อายุแค่นี้มีอักขระดั้งเดิมพร้อมกันถึงสองอัน ดูแล้วในเผ่ามนุษย์คงมีแต่เทพนิพนธ์ลินคนเดียวที่ทำได้ ตรงนี้แหละ จงตื่น รวบรวมพลัง หลินมออยู่สถานะรวบรวมพลังเลเวล ห้าสิบสาม พลัง สองแสน ความต้านทาน สองแสน ความว่องไว สองแสน จิตวิญญาณ สองแสน นี่คือสถานะรวบรวมพลังงั้นหรอ รู้สึกว่าร่างกายเต็มไปด้วยพลังมหาศาล คุณสมบัติของฉันสูงกว่าบอสโลกที่เลเวลเดียวกันอีก ราชาอสูรคำราม บอสระดับโลกเลเวล เจ็ดสิบ พลัง สี่แสน ความต้านทาน สามแสนห้าหมื่น ความว่องไว ห้าแสนห้าหมื่น พลังจิตวิญญาณ สามแสนห้าหมื่น ทักษะคำรามแห่งความโกรธ ถึงจะอ่อนแอไปหน่อย แต่เอาไว้ทดสอบก็ดูดีเลย โจมตีคลั่ง แข็งแกร่งมาก ไม่คิดเลยว่าในสถานะรวบรวมพลัง ฉันจะสามารถสังหารราชาอสูรเลเวล เจ็ดสิบ ได้ในพริบตา ถ้าเพิ่มการเสริมพลังของทหารแข็งแกร่งขึ้นไปอีก พลังโจมตีของฉันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก เสียดายที่ระยะเวลาต่อเนื่องยังสั้นไปหน่อย ระเบิดธาตุ ล็อกวิญญาณ โจมตีโดนแน่นอน เป็นพลังที่แข็งแกร่งมาก ที่แท้ทหารของฉันก็ต่อสู้แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็สามารถสืบทอดทักษะของแม่ทัพวิญญาณได้ด้วยใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็จะสามารถกำจัดพิซากศพที่รับมือยากนั้นได้ ไม่แน่ว่าอาจจะทำได้จริง ทักษะรวบรวมพลังนี้ อาจมีวิธีที่ใช้มากกว่าที่ฉันคิดไว้ตอนนี้ มันต้องมีขีดจำกัดที่สูงกว่านี้อีกแน่นอน ตอนนี้ฉันจะกลับไปสำรวจดูว่าป้อมปราการสงครามเผ่ามังกรนั้นซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่ ที่นี่แหละ เผ่ามังกรซ่อนความลับอะไรไว้ที่นี่กันแน่ ที่นี่คงจะเป็นฐานทัพทหารของเผ่ามังกรสินะ ลงไปสำรวจดูหน่อยแล้วกัน อ๋อ กับดัก จงตื่น ประมาทไปหน่อย ไม่นึกเลยว่าพวกเผ่ามังกรจะซ่อนค่ายกลระเบิดตัวเองไว้ที่นี่ด้วย ต้องทำลายค่ายกลก่อนอ๋ออนาคอนด้าเกล็ดเหล็กเลเวลแปดสิบพลังห้าแสนว่องไวหกแสนจิตวิญญาณสามแสนร่างกายเจ็ดแสนห้าหมื่นทักษะลมหายใจมังกร พันธนาการ คุณสมบัติพิเศษ ลดความเสียหายทางกายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อนาคอนด้าเกล็ดเหล็กได้ยินมาว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในโลกของเผ่ามังกร ไม่นึกเลยว่าจะถูกเผ่ามังกรฝึกฝน จนกลายเป็นอาวุธสงคราม แถมอนาคอนด้าเกล็ดเหล็กระดับนี้ เกรงว่าจะหายากมากในเผ่ามังกร อนาคอนด้าเกล็ดเหล็กเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดูเหมือนว่าความลับที่เผ่ามังกรอยากจะซ่อน อยู่ในทะเลสาบแห่งนี้แหละ รวบรวมพลังทำลายค่ายกลนี้ซะก่อน แล้วค่อยไปสำรวจความลับของเผ่ามังกร โจมตีคลั่ง เสี่ย ไปทำลายผนึกเวทมนต์ที่เหลือซะ เสี่ย อะ ในที่สุดแกก็มา แกคือหลิมอยู่สินะ ข้าคืออัศวินสายเลือดบรรพการ ทาทา ชื่อทาทา อัศวินสายเลือดบรรพการเผ่ามังกรเลเวลแปดสิบ ข้าคืออัศวินสายเลือดบรรพการ ทาเชีย ชื่อทาเชียเลเวลเจ็ดสิบห้า ฮะพวกขี้แพ้ยังกล้าเสนอหน้ามาหาฉันอีกหรอ แพ้แค่ครั้งเดียวแล้วไง แค่กลับมาฆ่าแกซะก็สิ้นเรื่อง ขนาดแค่ก่อนที่วางไว้ยังฆ่าแกไม่ได้ พิสูจน์ได้ว่าแกน่ะของจริง แต่พวกเราสองพี่น้องน่ะ ชอบที่สุดคือการสังหารพวกอัจฉริยะ โดยเฉพาะอัจฉริยะเผ่ามนุษย์อย่างแก ไอ้โหนเผ่ามนุษย์ข้าจะเด็ดหัวแก มาทำเครื่องประดับแขวนไว้ที่อก เพื่อประกาศความแข็งแกร่งของข้าไปตลอดกาล เพื่อเป็นการให้เกียรติแก ข้าจะใช้พลังที่แกร่งที่สุดปลิดชีพแก หวนคืนบรรพการ พลังบรรพการของเจ้านี่ต่างกับของทาเชีย นี่มันเทพมังกรตะวันออกของโลกมนุษย์กันหรอ ตั้งแต่ขลาดั้งเดิม จนถึงสายเลือดบรรพการมังกร หรือว่าโลกนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับโลกของเราอยู่ <laughs> ไอ้หนอกลัวจนหัวหดแล้วสินะ นั่นแหละคือบรรพบุรุษของเผ่ามังกร สักวันข้าจะหวนคืนสายเลือดที่แท้จริง และกลายเป็นเทพมังกร อะ เสื้อ ในสถานะรวบรวมพลังแบบนี้ ฉันรับมือศัตรูแบบนี้ได้สบาย ไอ้โนเผ่ามนุษย์ตายซะ พี่ข้ามาช่วยท่านแล้ว หยุดข้าจะเด็ดหัวมาด้วยตัวคนเดียว คุกครองกระดูก คิดจะใช้แค่เศษกระดูกพวกนี้ขังข้ากันเหรอ แกคิดว่าแกมีขลาดั้งเดิมอยู่คนเดียวหรือไงข้าก็มีเหมือนกันอัคระดั้งเดิม จริงสิอัคระดั้งเดิมมีทั้งหมดเก้าอัน ทั้งพวกปีศาจและเผ่ามังกร ก็มีสิทธิ์ครอบครองเหมือนกัน การที่แย่งชิงอัคระดั้งเดิมมาได้หนึ่งอัน ดูท่าฝีมือของมันไม่ธรรมดาแล้ว <laughs> ร่างกายของข้าขยายใหญ่ขึ้นสิบเท่า พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นสิบเท่า มาดูกันว่าแกจะเอาอะไรมาสู้ ไป ออร่าสายฟ้า ออร่าพิษ ออร่าไฟ ออร่าน้ำแข็ง เจ็บเจ็บ สายฟ้านี่มันมาจากไหนกัน ที่แท้ก็เพิ่มแค่การโจมตี ส่วนพลังป้องกันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิด ดูท่าขนาดดั้งเดิมอันนี้ ความสามารถก็งั้นแหละนะ ใส่หัวไป ไอ้พวกเศษกระดูกน่ารำคาญเคีย เป็นไปไม่ได้ เรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมข้าที่มีพลังมหาศาลขนาดนี้ ถึงฆ่าโครงกระดูกตัวเดียวไม่ได้ เพลิงเผ่าวิญญาณ ที่แท้สิ่งที่เรียกว่าใส่เลือดบรรพการ มันก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลย นี่มันเปลวไฟอะไรกัน เจ็บเหลือเกินทาเชียมัวเย็นบื้อดูอะไรอยู่ รีบมาช่วยข้าสิ ขนาดทาทายังสู้ไม่ได้ ต่อให้รวมหัวกับข้าก็คงเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว อย่าไปปะทะตรงๆกับมัน เกาะข้าไว้ พวกเราต้องฝ่าวงล้อมเอาไว้ก่อน คราวก่อนปล่อยให้หนีไปได้ ครั้งนี้ยังคิดจะหนีไปต่อหน้าต่อตาฉันอีกเหรอโลหิตสกัดเทพแห่งพิษ นั่นมันตัวอะไรกัน อสูรพิษอสุนีบาตแย่แล้ว ถ้าโดนพิษนี้เข้าไปพวกเราตายแน่ เครื่องรางจักรพรรดิมังกร เปิดใช้ ส่งก็เป็นระดับขุนนางของเผ่ามังกร ในตัวยังมีไพ่ตายไว้เอาชีวิตรอดจริงๆด้วย แต่ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้พวกแกหนีไปง่ายๆแบบนี้หรอกอะ เผ่ามนุษย์ร้นหาที่ตาย การโจมตีของจักรพรรดิมังกร เสื้อต้องหนีถอไว้ หนีไม่พ้น หรือว่าต้องใช้หินเคลื่อนย้ายก้นบึ้งและมุกมังกร เพื่อหนีออกไปจากมิติล่างนี้ คริสตัลกฎเกณฑ์สายฟ้า วัสดุระดับตำนาน ครอบครองพลังกฎเกณฑ์ท่าสายฟ้า เจ้านี่น่าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าโลหิตสกัดของเทพพิษซะอีกนะ เปิดใช้งาน เจ็บชะมัด นี่มันพลังกฎเกณฑ์อัศนีงั้นเหรอ ไอเด็กนี่มันครอบครองของวิเศษระดับเทพขนาดนี้เชียว แข็งแกร่งมาก นี่สินะ การหักล้างการของพลังแห่งกฎเกณฑ์ จะปล่อยให้เด็กนี่มีชีวิตตลอดไปไม่ได้เด็ดขาด ต้องอาศัยจังหวะนี้จากการบันทึกซะที่นี่ ไปเลยเหล่าทหารของฉัน ขวางมันไว้ นักรบโครงกระดูกหนึ่งตัวถูกทำลาย และถูกทำลายอีกหลายตัว กองทัพ undead ของฉันแทบจะถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น แต่ประตูมิตินี้อีกไม่นานคงจะถูกห้วงมิติชั้นล่าง ซ่อมแซมจนสมบูรณ์ เหมือนกับตอนที่จักรพรรดิปีศาจรุกรานไม่มีผิด ถ่อไว้ ทำไมมันถึงยังใช้พิษได้แรงระดับนี้ได้อีก แย่แล้ว รอยแยกมิติกำลังจะหายไป ในที่สุดก็ยื้อเวลาไว้ได้สำเร็จ ถ้าไม่มีหอคอยสายฟ้าโบราณ การจะต้านทานตัวตนระดับนี้ มันตึงมือเกินไปจริงๆ เพียงแต่ความเสียหายครั้งนี้มากมายจริงๆ กองทัพ undead ของฉันหายไปถึงสองในสาม แต่ก็นับเป็นโอกาสหายากที่ได้สัมผัสกับการปะทะของระดับกฎเกณฑ์ด้วยตัวเอง แต่ฉันมั่นใจ อีกไม่นานดอก ฉันจะสามารถสู้กับจักรพรรดิปีศาจหรือจักรพรรดิมังกรได้ตรงๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาของนอกกาย ทะเลสาบกำเนิดใหม่ ระดับสูง ทะเลสาบที่เกิดจากการรวมตัวของสายเลือด monster กำเนิดใหม่ มีความสามารถในการคัดลอกสิ่งมีชีวิตผ่านเนื้อและเลือด คัดลอกสิ่งมีชีวิต ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง สิ่งมีชีวิตท้องถิ่นในมิติลับนี้ บางทีอาจจะเป็น monster กำเนิดใหม่พวกนี้ก็ได้ วันหนึ่งเผ่ามังกรได้มาพบที่นี่ และล่วงรู้ความลับของ monster กำเนิดใหม่เข้า สุดท้ายพวกมันเลยเปลี่ยนที่นี่ ให้กลายเป็นโรงเพาะฟักที่สามารถคัดลอกหุ่นเชิดเผ่ามังกรออกมาเป็นจำนวนมาก ใช้สายเลือดของฉันคัดลอกตัวฉันออกมาอีกคนได้จริงๆ สลายไปแล้ว เพราะอะไรกัน ขนาดขุนพลมังกรเลเวลเจ็ดสิบยังคัดลอกได้ ฉันที่เลเวลห้าสิบสามไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้สิ มิติลับนี้ฉันไม่สามารถย้ายออกมาได้ คงทำได้แค่ตักน้ำในทะเลสาบบางส่วนกลับไปยังเผ่ามนุษย์ แล้วค่อยให้ท่านอาจารย์เมืองอังเหวินช่วยตรวจสอบดู หรือจะลองถามผู้อาวุโสมังกรโบราณดีนะ แดนมังกร พระราชวังจักรพรรดิมังกร ไม่นึกเลยว่าไอ้หนูด้านจะครอบครองบางสิ่ง ที่แฝงไปด้วยกฎเกณฑ์อัศนี ดูท่าเทพเจ้าสายฟ้าที่ดับสูญไปเมื่อไม่นานมานี้ คงเป็นฝีมือมันสินะ และไอ้หนูนั่นก็ได้โชควาสนาครั้งใหญ่ไปครอบครอง พวกเจ้า คราวหน้าที่เจอหลินโมอยู่ ให้เปิดใช้งานเครื่องรางทันที จักรพรรดิผู้นี้จะจับมันมาเค้นถามความลับในตัวมันด้วยตัวเอง น้อมรับบัญชาท่านจักรพรรดิมังกร คราวหน้าพวกเราจะไม่พลาดอีกแน่นอน กลับมาแล้วเหรอไอ้หนู ของที่ท่านต้องการผมนำกลับมาให้แล้ว ครับ ผู้อาวุโสผมผ่านการทดสอบของท่านแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่ท่านต้องทำตามสัญญา ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะมอบวัตถุดิบหายากบางอย่างให้แก่เจ้า ผมไม่ต้องการวัตถุดิบพวกนั้นหรอก ผมแค่อยากถามคำถามท่านสักสองสามข้อ ไอ้หนูเจ้าเล่ห์เอ๋ยถามมาเถอะตราบใดที่ข้าพูดได้ ข้าจะตอบเจ้าเอง นี่คือน้ำที่ผมได้มาจากทะเลสาบกำเนิดใหม่ ในมิติลับของเผ่ามังกร พวกมังกรใช้มันโคลนคนพลออกมามากมาย แต่ทำไมถึงโคลนตัวผมไม่ได้ ที่แท้ก็เรื่องนี้ ง่ายมาก เลือดของ monster กำเนิดใหม่ คัดลอกได้แต่ตัวตนที่เลเวลต่ำกว่า เจ็ดสิบ เท่านั้น และที่สำคัญมันคัดลอกได้เฉพาะเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำเท่านั้น เผ่าพันธุ์ชั้นต่ำงั้นหรอ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เอง ถ้าอย่างนั้นท่านช่วยเล่าเรื่องเมืองโบราณเซินเสีย กับหอคอยสายฟ้าโบราณให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ผมอยากรู้ประวัติของพวกมัน เรื่องนี้ประวัติศาสตร์ของเมืองเซินเสีย มันยาวนานกว่าอายุของข้าเสียอีกข้าเลยไม่รู้เรื่องในอดีตของมันหรอก ที่แท้ก็ยังมีเรื่องที่ท่านไม่รู้ด้วยเหรอเนี่ยฮะก็แค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นแหละ ไม่เชื่อ เจ้าก็ลองเปลี่ยนคำถามดูสิ ราชาผู้นี้จะไขข้อข้องใจให้เจ้าเอง ท่านพูดเองนะ ผมอยากรู้ว่าศพนี้มีประโยชน์อะไร แล้วความลับของเหล่าพวกเทพคืออะไรกันแน่ ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะครอบครองซากเทพของเทพเจ้าพิษถวยเทพคือการแสดงออกถึงขีดสุดของธาตุหรือหากจะใช้คำอื่นเรียก สิ่งนั้นก็คือกฎเกณฑ์ ทุกคนต้องพูดคำนี้แล้วครับ ทุกคนสังเกตไหม ตอนพระเอกสู้จะต้องถอดเสื้อตลอด ฉันไม่ต้องการเจอกล้ามของนายนะ หลินว่าอยู่ ถึงนายจะไม่ได้ถอดเสื้อเอง แต่โดนการโจมตี แต่ไปหาเสื้อที่ทนทานกว่านี้หน่อยได้ไหม หรือไปหาเสื้อหลาย ๆ แบบมาใส่ ไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แล้วกลับมาเปลี่ยนตัวเดิม อุตส่าห์ดีใจว่าพระเอกเปลี่ยนเสื้อแล้ว น้ำตาจะไหลครับ แต่แต่ skill ใหม่พระเอกโคตรเทพ รวมพลัง บอกเลยถ้าอัญเชิญโครงกระดูกออกมาทั้งหมด แล้วรวมพลังทีเดียว ผมว่าน่าจะเทพกว่านี้แน่ๆ แต่ยังไงก็รอติดตามต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย